สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูยินอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการออกเสียงในภาษาอังกฤษกันนะครับ หรือภาษาอังกฤษออกเสียงว่า phonics sound นะครับ phonics sound เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องจำต้องอ่านต้องท่องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เด็กๆครับสำหรับ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เราเรียนเรื่องสระและพยัญชนะในภาษาอังกฤษไปนะครับ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงตัวอักษรในภาษาอังกฤษกันนะครับสำหรับภาษาอังกฤษออกเสียงว่า phonics sound นะครับ ทั้ง 26 ตัวเลยว่าออกเสียงกันว่าอย่างไร และนักเรียนจะต้องจำให้ได้ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ A ออกเสียงแอะ B ออกเสียงเบ C ออกเสียงเคหรือเซ D ออกเสียงเด E ออกเสียงเอ F ออกเสียงเฟ G ออกเสียงเกหรือเจ H ออกเสียงเฮ I ออกเสียงอี J ออกเสียงเจ K ออกเสียงเค L ออกเสียงเล M ออกเสียงเม N ออกเสียงเน O ออกเสียงอ P ออกเสียงเพ Q ออกเสียงค R ออกเสียงเร S ออกเสียงเซ T ออกเสียงเท U ออกเสียงอะ V ออกเสียงเว W ออกเสียงเว X ออกเสียงเก Y ออกเสียงเย Z หรือว่า Z นะครับ ออกเสียง Z สั้นๆ นะครับผมสำหรับเรื่องการออกเสียงในภาษาอังกฤษ หรือว่าเราเรียกว่า phonics sound นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับชั่วโมงนี้จะมีตัวอักษร 26 ตัวเท่านั้นนะครับ ส่วนชั่วโมงหน้าเราจะมาเพิ่มสระผสมหรือเสียงที่ผสมกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นการบ้านของนักเรียนก็คือ การที่นักเรียนเนี่ยจะต้องฝึกท่อง ฝึกจำและฝึกอ่านให้ได้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ครูยินต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Goodbye.